ก็เลย นี่ถามเธออยู่ไหนกลับย่างอ๋ออยู่บ้านอยู่เลยเออเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมไว้เลยนะแล้วเดี๋ยวตรุษจีนอย่าเพิ่งออกไปไหนนะเดี๋ยวตรุษจีนกลับบ้านก่อน
เออ เอออยู่บ้านเออ อืม ตรุษจีนยังตรุษจีนไม่หยุดอยู่แล้วตรุษจีนมาทำงาน
เออ เออไม่อย่าเพิ่งไปไหนนะ
เออยังอยู่อยู่นะเราว่ากันอีกทีหนึ่ง
เอออะ
อ่าเมื่อกี้ เอส เอ็ม เอส ของยาย่าณเดชน์อ่าพูดปุ๊บมาปั๊บนะคะกับ เอสเอ็ม
อ่ะ
เอส พอดีเลยสองคนนี้ก็หายหน้าหายตากันไปแล้วก็คิดถึงเขาเหลือเกินเพราะว่าข่าวก็ไม่มีย้อนกลับไปดูข่าวเขาทั้งสองคนดีไหม
อืม
นะคะวันนี้ก็เอาภาพมาจาก ไอ จี ของยาย่าเล่น Instagram ณเดชน์ไม่เล่นไปเอาของแม่เขามานะคะก็รวบรวมเป็นภาพ ไอ จี ที่จะให้ได้ดูกันส่ง
ทำบุญตลอดเลยเนาะ
ใช่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะสองคนนี้ก็ควงคู่กันไปไม่ได้ควงกันไปแค่สองคนก็ยังมีญาติโกโหติกา
อ๋อ พี่จริงๆแล้วพี่เนี่ยเด็ดผมหยิกแล้วเนี่ย
ก็นั่นแหละงานเนี้ยที่ไป
แต่ภาพไกลๆไง
นะก็ถือว่าไปทำบุญเพื่อแสดงมุทิตาจิตนะคะหลวงพ่อเมืองที่ขอนแก่นพอหลังจากที่เขาไปทำบุญอะไรกันแล้วเรียบร้อยเขาก็มีโอกาสเดินทางไปกราบนมัสการพระธาตุขำแก่นที่จังหวัดขอนแก่นด้วย เห็นผมแล้วก็จี๊ดโอ๊ย <coughs> จะไอตลอด
เออ
ก็ถือว่าร่วมกันทำบุญส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่สำหรับสองคนนี้กันก็ถือว่าน่ารักมากใครๆก็อยากจะเห็นเขาแล้วเขาเป็นคู่บุญ
ฉันจี๊ดรูปนี้มากกว่าตอนที่ฉันดูในไอจีอ่ะคือมันมีหยิกแล้วมันมีเดด้วยฉันจะบอกให้
ณเดชน์คิดยังไงไม่รู้คือถ้าฉันเป็นยาย่าฉันก็จะเตือนนะ
ไม่ อาจจะไม่ใช่
พี่ณเดชน์
ณเดชน์อาจจะไม่ได้คิดเองหรือเปล่าคือแบบว่า
ไม่รู้หรือว่าเขาทำเขาทำอะไรปุ๋ยไม่รู้อะ
อาจจะปรับเปลี่ยน ไม่บางทีเนี่ยปุ๋ยพอดัดหยิกก็เยอะแต่ว่าเวลาไปไดเวลาขึ้นทรงอ่ะ
มันจะดีกว่า
เออแต่นี่คือณเดชน์เขาไปเองเขาไม่เซ็ตไง
โอ้เอออะก็คงจะประมาณนั่นแหละมั้งคือถ้าผมตรงเซ็ตยากผมหยิกเซ็ตง่ายทำไว้เพื่องานหรือว่าเขาทำเพื่ออะไรปุ๋ยปุ๋ยก็ไม่รู้นะ
ใช่เซ็ตง่ายสำหรับผู้ชาย เดี๋ยว เดี๋ยวเจอณเดชน์ได้ถามเรื่องทรงผม
เขามีงานมีอะไรที่ต้องแบบนี้หรือเปล่าไงปุ๋ยก็ไม่ทราบเหมือนกันอะ
เนี่ยเนี่ย
โอเคอย่างนั้นพูดถึงณเดชน์แล้วเปิดณเดชน์ก่อนดีกว่าเพราะณเดชน์มันฮอตกว่านายาย่าแล้วนะจุดนี้นะเอาณเดชน์ละกันเปิดหนุ่มณเดชน์นะคะเราย้อนกลับไปงานสำหรับการเปิดตัวกางเกงยีนที่ณเดชน์เป็นพรีเซนเตอร์ล่าสุดเลยนะก็หนุ่มณเดชน์ของเรานะคะก็ไปถามถึงเรื่องราวต่างๆเอาเห็นหน้าเขาก็พอคือประเด็นต่างๆก็น่าจะรู้แล้วแหละ
เออนี่นะผมทรงเก่า
คือ คือประเด็นไม่ต้องพูดเพราะว่าน่าจะรู้กันหมดแล้วเพราะเราย้อนกลับไปงานนานพอสมควรนะคะก็เดี๋ยวไปฟังเขาแล้วก็ดูหน้าเขากับผมทรงเก่าเขาหลังจากดูณเดชน์เสร็จแล้ววันนี้ปุ๋ยมีภาพปาปารัสซี่ณเดชน์เต้นเพลงขอใจแลกเบอร์โทรมาฝากกันด้วยนะอ่ะก็ไปยืมของดอกจันสามห้าเจ็ดเขามานะคะเดี๋ยวเราดูณเดชน์แล้วก็ตามด้วยปาปาของณเดชน์ขอใจแลกเบอร์โทรเวอร์ชันณเดชน์ละกัน
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
ยังยัง <laughs> อาจจะมีครับผม
อ่าแล้วเด็กได้ค่ะ พี่หมวยค่ะพี่หมวยพี่หมวยเชิญค่ะ
ครับ
มีข่าวมาเขาบอกว่าเหมือนแบบมินิเมตเปลี่ยนตัวพรีเซนเตอร์
อ๋ออันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้คุยเรื่องสัญญาต่อกันเลยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วแต่ผู้ใหญ่ครับแล้วแต่ผู้ใหญ่เห็นควร
ได้มีการต่อหรือว่าอะไรกันไหมคะกับมินิเมต
เออน่าจะอยู่ในเรื่องของการคุยกันอยู่แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ต่อจริงๆก็ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
ถามว่าเหมือนน้องเจมมาเป็นพรีเซนเตอร์แทนอะไร
อ๋อ ก็แบ่งๆกันไปครับดีนะครับ <laughs> ช่วยกันทำมาหากินครับผมครับ
เราเสียดายไหมคะที่เขาไม่อาจจะไม่ต่อ
เออเสียดายไหมก็ก็ ไม่ได้ยึดติดนะฮะไม่ได้ยึดติดกับกับอะไรครับผม
ณเดชน์คะพี่ขอย้อนถามเรื่องการที่มีข่าวเรื่อง
โยนดอกไม้ใช่ไหม
เออว่า
ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับคือฟังตอนแรกก็ขำนะว่าเออมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรเงี้ยจริงก็ไม่มีมันเป็นเรื่องเหมือนกับ น่าจะเป็นเรื่องข่าวแบบว่าเต้าขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยฮะอืม
มีคนส่งดอกไม้มาให้น้องย่าจริงไหมคะ
ไม่ทราบนะครับไม่ทราบนะครับแต่ตอนที่ผมอยู่ด้วยนี่ไม่มีฮะเออ
แล้วถ้าเกิดมีคนส่งมาจริง
ก็ไม่โยนนี่ครับผมเออไม่รู้ใครให้มาไม่รู้เออ
กลัวเป็นข่าวดิสเครดิตเราไหมณเดชน์เพราะว่า
ไม่นะครับไม่นะก็ เออ รู้ตัวแล้วว่าไม่ได้ทำครับผมก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรใช่
เหมือนมีข่าวมาบอกว่ามีไฮโซทายาทน้ำดำอะเนาะเหมือนแบบมาจีบน้องยาย่าพี่ณเดชน์พอทราบไหม
อืม อืม อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับผมอืม
เห็นน้องมีคุยกับใครอะไรอย่างงี้บ้าง
ไม่ไม่นะฮะไม่ไม่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันรอถามน้องเองดีกว่าน้องคงทำงานเยอะครับคงไม่มีเวลาได้คุยกับใครหรอกครับ
แอบหึง
อ่า ไม่มีฮะ
หลังจากมีข่าวได้คุยกับน้องบ้างไหมคะณเดชน์
ก็คุยกันนะครับก็คุยกันอะไรเงี้ยก็ก็ขำๆกันไม่มีอะไรครับ
อืมน้องเขาซีเรียสหรือว่าอะไรไหมแบบเกี่ยวกับณเดชน์ด้วยยาย่าด้วย
อืมไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะครับมันเป็นเรื่องตลกอะฮะคือได้ยินแล้วก็ขำกันอะไรเงี้ยเออ
ณเดชน์ค่ะถามอีกข่าวหนึ่งมันมีข่าวว่าเราไม่ให้แฟนคลับที่ประเทศญี่ปุ่นแบบถ่ายรูปจนแม่แก้วต้องออกมาชี้แจงอันนี้ยังไงคะ
เอ่ออันนี้จริงๆแล้วเขาถ่ายนะครับ เขาถ่ายไปแล้วด้วยซ้ำนะตามจริงแล้วก็คือบางทีเนี่ยด้วยด้วยเรื่องของการที่ว่าเราทำอะไรอยู่หรือว่าเรารีบหรือว่าเรายังยังแบบว่าอยู่ในช่วงที่ที่เราไม่สามารถจะจะพร้อมที่จะให้ถ่ายได้นี่ก็ต้องขออภัยด้วยกันถ้าทำผิดไปไปแบบว่าทำให้ไม่พอใจหรือว่าอะไรแต่เราเราก็รู้ว่าเราเราทำอะไรอยู่เรามีหน้าที่อะไรแล้วว่าตอนนั้นก็คือเราเราค่อนข้างที่จะวุ่นวายอยู่ด้วยนะฮะก็อันนี้ก็ก็แล้วแล้วแต่ดุลพินิจของคนอื่นแล้วกันว่าจะคิดกันยังไงอะไรเงี้ยบางทีเราเราไม่สามารถที่จะทำให้ถูกใจสำหรับคนล้านคนเนี่ยเราทำถูกใจแค่พันคนมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีแล้วอะไรเงี้ยเราทำให้ทุกคนดีใจไม่ได้หรอกครับผม
เป็นเหตุที่แม่แก้วต้องออกมาชี้แจงเลยในทันที
ไปญี่ปุ่นรอบ
เออจริงๆแล้วมีคนไปไปถามแม่ในอินสตาแกรมนะแม่ก็เลยอธิบายให้ฟังอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องประเด็นใหญ่อะไรครับผม จริงๆแล้วก็ก็ก็มีเยอะนะฮะแบบนี้บางทีผมก็ไม่ได้ถ่ายกับทุกคนตลอดเวลาเงี้ยบางทีเราก็ต้องแบบว่าขอตัวบ้างอะไรเงี้ย
ไปญี่ปุ่นรอบ
ไม่มีนะครับไม่มีครับตอนนั้นตอนที่จำได้คือมีกันสองคนครับ ครับผม
ก็เลยกลายแบบดูว่าเรา
รอบนี้ไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างคะ
ดีครับผมดีฮะอากาศดีมากๆครับจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันสิบห้าวันนะไม่เกินไม่ต้องทำวีซ่าด้วยครับผมไปเที่ยวกันเพราะตอนนี้อากาศดีมากๆแล้วก็ ทางตอนเหนือก็หิมะตกแล้วทางช่วงกลางๆก็อากาศหนาวเย็นสบายพักผ่อนได้ไปเที่ยวครอบครัวได้
กลัว
รอบ
เออ
คนว่า
นี้ไปมาเหมือนมีภาพหลุดมาเหมือนซ้อมฮันนีมูนซ้อมแต่งงานกับน้องยาย่า
เออเป็นภาพในละครครับผมก็เป็นฉากที่ต้องแต่งงานกันในในตอนตอนท้ายของเรื่องครับผมอืม
กลัวว่าแบบคนจะมองว่าเราดังเป็นซุปตาร์แล้วเข้าถึงยากอะไรไหมคะณเดชน์เพราะหลังแบบหลังๆ ก็มีข่าวอย่างนี้ออกมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
อื มมันแล้วแต่มากกว่าว่าคนจะมองแบบไหนบางสถานการณ์เนี่ยมันก็เอื้ออำนวยให้เราได้สามารถที่จะ take care ดูแลทุกคนแต่บางสถานการณ์มันก็เราไม่สามารถที่จะที่จะยืนอยู่ตรงนั้นได้อาจจะต้องรีบไปงานต่ออาจจะต้องรีบไปหรือว่าอะไรเงี้ยฮะอืม
ยืนยันว่าเราก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้แบบยิง
ก็เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมฮะไม่ไม่ได้อะไร
อ่ะแล้วเด็กคะมีคนเห็นเรายืนสูบบุหรี่อยู่ตรงร้านอาหารแถวเลียบด่วน
ครับ อ๋อ
อยู่หน้าร้านแต่ ที่มหาลัยก็เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือเรื่องสูบบุหรี่นี่มีมีข่าวค่อนข้างเยอะนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมจะสูบจริงๆนะผมคงไม่ไปสูบให้ใครเห็นหรอกครับเพราะเรารู้ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ในที่แจ้งแล้วก็ มันทำอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออไม่ได้จริงๆคือขนาดไม่ทำก็ยังมีข่าว เออ ไม่ใช่เราแน่นอนครับผม
เครียดไหมคะเรื่องสูบบุหรี่อะไรภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราซีเรียสไหมคะเพราะเราเป็นเยาวชนด้วยอะไรเออ
ไม่นะก็ มันมันไม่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 ซีเรียสครับผม ครับผม
คิดจะชี้แจงไหมคะว่าคนต้องการแบบเหมือนมาแบล็กเมย์เราหรือเปล่าใส่ร้ายเรา
ก็โดนมาเยอะนะพี่มันก็เลยแบบทำให้แบบมันชินไปแล้วฮะกับทุกข่าวที่เข้ามาเจอมาเยอะแบบปล่อยวางไปง่ายๆสบายๆดีกว่าไม่ต้องเอามาคิดแบบให้หนักใจอะไรเงี้ยเพราะว่า หน้าที่ของผมก็มีเยอะอยู่แล้วฮะมันก็เลยแบบลืมลืมเรื่องที่แบบไร้สาระไปได้เยอะเหมือนกัน
ถ้าสมมติเขามีภาพอะไรอย่างนี้เรายินดีแบบงัดออกมา
ก็ลองดูก็ได้ครับ <laughs> ลองดูก็ได้ฮะถ้ามีก็เอามาก็ได้ครับไม่เป็นไร ขอบคุณครับ
สั้นๆสั้นๆตรงนี้นิดนึง ใคร
ครับผม
อ่านะคะเต็มอิ่มกันไปสำหรับหนุ่มณเดชน์นะคะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเปิดรับสายโฟนอินกันนะคะที่เบอร์เดิมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะศูนย์สองเจ็ดสามหนึ่งสองพันนะคะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเรากันก็เดี๋ยวติดค้างน้องยาย่าไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ยกยกให้คุณเปิ้ลก็ได้ถ้ายังอยากดูกันต่อแต่ว่าถ้าไม่ถ้ายังไม่อยากดูก็
ค่ะ เออ ค่ะ อยากดูสิ
ก็ <laughs> ก็ค่อยว่ากันใหม่ก็อยากดูใครก็ว่ากันไปเพราะว่าข่าวไม่ค่อยมีนะคะก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งอืม
เอ อ ใช่ค่ะ